สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนสนะครับอ่ะก็ในคลิปนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึกตัวปืน QXR กันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่มันถูก nerf มาแล้วเนี่ยมันควรจะแต่งยังไงดีนะครับทั้งสายบุกแล้วก็สายแคมป์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวปืนเดิมๆมันก่อนดีกว่านะครับว่าตัวปืนเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้อยู่ในระยะห้าเมตรนะครับผมเรามาดูแรงดีดเดิมๆมันเลยนะครับผม จะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะมีแรงดีดที่เยอะนิดนึงนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่นะครับผมเพราะว่าตัวปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยยิงแค่แป๊บประมาณแบบแป๊บเดียวเนี่ยศัตรูก็ตายแล้วนะครับผม คราวนี้มาดูในเรื่องของ damage นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ท้อง สิบเก้า ไหล่ ยี่สิบสอง แขน ยี่สิบสอง อ่าส่วนล่างคือ สิบเก้า หมดเลยนะครับผมช่วงท้องลงมาเนี่ยคือ สิบเก้า หมดเลยเนาะแล้วก็ตรงอกคือ ยี่สิบแปด ไหล่ ยี่สิบสอง ส่วนหัว หัวก็ damage เท่าตัวเลยฮะ ยี่สิบแปด ตะลึงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โหเรียกได้ว่า คิดว่าจริงส่วนหัวมัน damage มันควรจะเพิ่มแต่ก็ไม่ได้เพิ่มนะครับต่อไประยะ สิบ เมตรนะครับ จะเห็นได้ว่า damage เนี่ย ลดลงเหลือ ยี่สิบสี่ นะครับผมจากที่เป็น ยี่สิบแปด นะครับ จะถูกลดลงมา สี่ damage นะฮะเรียกได้ว่าระยะแค่นี้ก็ลด damage ไปแล้วนะครับผม ยี่สิบสี่ สิบเก้า สิบเจ็ด นะครับผมช่วงล่างลงมากลายเป็น สิบเจ็ด ตัว ยี่สิบสี่ ไหล่กลายเป็น สิบเก้า แขน สิบเก้า นะครับหัวก็ ยี่สิบสี่ นะครับผมต่อไประยะ ยี่สิบ เมตร จะเป็นระยะที่แบบนานๆทีเราถึงจะได้ยิงนะครับผม ส่วนอกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับหัว ยี่สิบ ส่วนล่างลงมาเหลือ สิบสี่ นะครับ ส่วนไหล่เหลือ สิบหก นะครับผม ก็เรียกได้ว่า damage มันจะค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นของเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าจะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะฮะแบบแรกสายบุกแบบที่สองสายแคมป์นะฮะซึ่งผมจะขอแนะนำในส่วนของสายบุกก่อนละกันนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับผมที่ผมแนะนำเลยนะคือเลเซอร์นะครับผมผมแนะนำเป็น อาร์ ที ซี Laser วัน เอ็ม ดับเบิลยู นะสาเหตุคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงมาฟรีๆเลยนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่ามันไม่มีข้อเสียเลยนะครับเพราะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยผมแนะนำว่า QXR เนี่ยจะสายบุกนะฮะผมจะต้องเล่นแบบยิงแบบไม่เล็งยิงนะครับผมซึ่งมันจะต้องใช้ perk เข้ามาช่วยในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับว่าควรจะติดตั้ง perk อะไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะ จะเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Merge Force Grip นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงให้ขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้การไม่เล็งยิงของเราเนี่ยกระสุนมันเกาะกลุ่มมันมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยข้อเสียคือเวลาเล็งยิงจะเพิ่มขึ้นนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งก็จะลดลงไปนะครับแต่ว่าของสองสิ่งนี้นะจะไม่ส่งผลกับเราเลยนะครับผมมันส่งผลเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นแบบจังหวะเจอศัตรูไกลๆแล้วเราก็ซูมยิงนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะอยู่ใกล้เป็นหลักนะครับผมนั่นเท่ากับว่าเรื่องเวลาเล็งยิงนะครับผมแล้วก็ความเร็วที่ขณะเล็งเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรกับรูปแบบการเล่น gameplay ในระยะใกล้เราเลยนะครับผมโอเคนะ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากใต้ลำกล้องนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับ พันท้ายนะครับ ผมแนะนำว่าให้ติดตั้งแบบไม่ติดพันท้ายนะฮะ สาเหตุคือเราจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มา สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ส่วนระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยก็พอจะช่วยเสริมให้เราแบบเจอศัตรูในระยะที่เราไม่สามารถแบบยิงแบบไม่เล็งยิงได้ แล้วก็ซูมยิงฆ่าศัตรูนั่นเองนะครับผมระยะเวลาเล็งยิงจะมาช่วยเสริมในเรื่องนี้นะครับ ส่วนข้อเสียเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงตัวกระตุกแรงดีดแนวตั้งพวกนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเลยนะครับ เพราะว่าเราจะยิงแบบไม่เล็งยิงเป็นหลักนะครับเรียกได้ว่าเป็นข้อดีที่แบบกริ๊งกริ๊งได้มาฟรีๆเลยนะครับผมโอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ perk นะครับ perk นะครับผมแนะนำเป็น Enhanced Bolt นะครับเพื่อที่จะลดระยะห่างการลั่นของตัวปืนนะครับผมทำให้ตัวปืนเนี่ยรัวกระสุนมากขึ้นนั่นเอง ข้อเสียคือระยะ damage กับตัวคูณ damage ส่วนร่างกายนะมันอาจจะส่งผลข้อเสียก็จริงนะ แต่อย่าลืมว่าเราจะเล่นระยะใกล้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยผมไปลองมาแล้วนะครับ แทบไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเลยนะที่มันบอกว่าตัวคูณ damage ส่วนร่างกายเราลงเนี่ยผมก็ไปลองมาแล้วนะครับ damage มันก็เท่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในส่วนของการสาธิตนะครับผมจะสาธิตให้ดูว่า damage ในระยะ ห้า เมตรเนี่ยมันเท่าเดิมจริงๆนะครับผมโอเคนะครับ ต่อไปนะครับถ้าจาก perk นะจะเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนะครับ ลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Light Barrel Shot นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่มาอีก สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ลดเลเวลยิงอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะก็เรียกได้ว่าซูมยิงเร็วมากนะผมแล้วก็มีความเร็วเคลื่อนที่ที่สูงมากนะครับข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับแรงดีดแนวตั้งนะครับผมมันจะแบบแย่ลงนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าแรงดีดแนวตั้งหรืออะไรพวกนี้มันจะเห็นผลจริงๆเฉพาะเราซูมยิงเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเราไม่ใช่สายซูมยิงอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยติดตั้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องการความเร็วในการเคลื่อนที่ให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ยิงในระยะใกล้ด้วยการ hip fire หรือไม่เล็งยิงนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ครบทั้งห้าชิ้นแล้วนะครับผมก็ต่อไปเนี่ยไปดูในส่วนของการสาธิตกันดีกว่านะครับว่าพอเอาไปใช้แล้วเนี่ย damage เนี่ยมันลดลงไหมนะฮะและเรื่องของระยะ damage เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมมาเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับผมก็อันนี้อยู่ในส่วนการสาธิตปืนนะครับก็เรามาดูในเรื่องของแบบ overall โดยรวมมันดีกว่านะครับว่าถ้ายิงแบบไม่เล็งแล้วเนี่ยกระสุนมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะค่อนข้างเกาะกลุ่มกันในชุดแบบแรกๆนะครับผม นี่นะฮะจะเห็นได้ว่าแค่นี้เนี่ยก็เพียงพอที่จะฆ่าศัตรูแล้วนะครับผมแล้วคราวนี้นะครับผมท่านผู้ชมอาจจะเห็นได้ว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้มันก็นานสิใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือระยะห้าเมตรนะครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติเล่นแบบ hip fire เนี่ยเราจะเข้าใกล้ยิ่งกว่าระยะห้าเมตรอีกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย เราฆ่าศัตรูได้เร็วกว่านี้แน่นอนนะครับอันนี้คือแบบระยะที่แบบเผื่อไว้เลยนะครับผม เพราะจริงๆแล้วเราจะบุกเข้ายิงเร็วมากนะครับเร็วแบบสายฟ้าแลบนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เนี่ยผมติดตั้ง perk อาลั่นไวมานะฮะ damage ยังเท่าเดิมนะครับ เห็นไหมยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง เนี่ยสิบเก้าเห็นไหมครับ เท่าเดิมเป๊ะๆเลยนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาบอก damage ลดลงเนี่ย มันคือยังไงกันแน่นะครับ ส่วน damage ที่ลดลงจริงเนี่ยคือระยะ สิบ เมตรนะครับผม อันนี้เนี่ย damage ลดลงนะครับ แต่ว่าระยะ สิบ เมตรเนี่ยเราก็ไม่ค่อยยิงในระยะนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าใกล้ระยะ สิบ เมตรมาเป็นระยะ ห้า เมตร แล้วก็ใกล้กว่านี้อีกนะครับเพื่อที่จะสังหารศัตรูนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการสาธิตนะครับผม ต่อไปนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือ perk นะครับผม perk นะครับผมแนะนำว่าให้ติดตั้งเซตนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่า perk แดงนะครับผม Lightweight คือจะวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ตกจากที่สูงเป็นอย่างมาก แต่จริงๆเราโฟกัสแค่ว่าวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะ มันจะทำให้เวลาเราวิ่งนะครับผม มันเคลื่อนที่ไวมากนั่นเองทำให้การเข้าระยะใกล้ของเราเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ถัดไปนะครับ ถ้าจาก perk แดงนะ จะเป็นในส่วนของ perk เขียวนะฮะ ผมแนะนำเป็น Gung-Ho นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ทำให้เราสามารถยิงแล้วก็เปลี่ยนกระสุนได้ในขณะที่เราวิ่งอยู่นั่นเองนะ เห็นไหมมันจะ combo กับ perk แดงก่อนหน้านี้นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะฮะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นขว้างระเบิดก็ส่งผลด้วยนะครับก็ทำให้การเล่นของเราเนี่ยผมไวมากไวแบบไวมากๆเลยนะวิ่งไปแล้วก็ยิงวิ่งไปยิงได้สบายเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผม perk ฟ้านะครับ perk ฟ้าเนี่ยผมแนะนำเป็น หนึ่ง alert นะครับ สอง คือ Dead Silence นะครับผม เพราะว่าอะไรนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะเล่นแบบบุกสายฟ้าแลบลอบสังหารศัตรูนะครับผม perk Dead Silence เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้ยินเสียงการวิ่งของเราเนี่ยได้น้อยลงนั่นเองนะครับผม แบบลดระยะการได้ยินนั่นเองนะครับ ส่วน alert มันดียังไงดีสำหรับท่านผู้ชมจะไม่ได้แอบไม่ได้อะไรนั้น บู๊หนักๆนะครับผมเล่นแบบว่าบุกเข้าไปหนักๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตรง minimap นะครับผมเวลาเราเล่นเนี่ยมันขึ้นตำแหน่งนั่นเองว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะทำให้การเล่นของเราเนี่ย smooth และสนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็ต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของ gameplay เล็กๆสั้นๆดีกว่าเนาะว่าพอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูพร้อมกันนะฮะโอเคนะครับผมวิธีการเล่นเนี่ยคือท่านผู้ชมเนี่ยวิ่งยิงไปเลยนะครับผม วิ่งยิงได้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นได้มันจะเห็นได้เอ้ยถ้ากระตุกขออภัยนะฮะ จะเห็นได้ว่าเราค่อนข้างจะเคลื่อนที่ไวมากเลยนะครับผมเนี่ยแป๊บๆก็ผ่านศัตรูคนหน้ามาคนหลังแล้วนะครับผมวิ่งไปเลยนะฮะวิ่งวนไปเลยนะครับผมอย่าไปสนนะครับเพราะถ้าสมมติท่านผู้ชมหันหลังกลับเนี่ยท่านผู้ชมจะโดนยิงต่อได้ง่ายๆนะครับผมผมบอกเลยนะ เพราะว่าศัตรูเนี่ยเขาหาจังหวะยิงไล่เรามาอยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมคือถ้าสมมติเราหันหลังกลับไปจุดเดิมเมื่อไหร่นะครับผม เราจบทันทีนะครับผมผมแนะนำว่าให้วิ่งต่อไปเลยนะครับผมอย่าไปสนใจเลยนะครับ นี่ครับผมโอ้โหยิงชิลมากเลยนะครับคือเรียกยิงชิลไหมคือมันยิงชิลก็จริงนะครับแต่ปัญหาของมันก็คือว่า ถ้าเราฆ่าศัตรูไม่ตายเนี่ยเราจะต้องวนกลับมานะครับผม นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับผมโอ้นี่คือวิ่งแบบวิ่งต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับชิลๆเลยนะครับผม โอ้โหโดนดักยิงจนได้นะฮะไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยนะวิ่งเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กดยิงเลยนะครับผม โอ้ชิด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 ไปก่อนนะครับผมไปก่อนแล้วค่อยแวะกลับมานะครับ ไปป่วนตรงอื่นก่อนนะครับผมแหม ไว้ วิ่งไวไปนะฮะเครื่องมันแรงเครื่องมันแรงนะครับผม เครื่องมันแรงโอเคครับ ไว้ โอเคครับ โอ้ยอันตรายอันตราย ไว้ เนี่ยนะฮะข้อเสียของมันคืออย่างนี้ครับผมคือแบบบางทีเราผ่านศัตรูไวไปนะครับผม ว้ายกระสุนหมดนี่แน่ ผมแนะนำว่าอาวุธรองเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้ก็เอาเป็นอาวุธระยะประชิดนะครับผมอย่าเอาพวกปืนพกนะครับผมผมแนะนำเป็นอาวุธระยะประชิดมากกว่านะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้ากระสุนหมดแล้วเนี่ย เราต้องใช้อาวุธรองในการสังหารศัตรูแล้วนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับผมรูปแบบของสายแคมป์เลยนะครับชิ้นแรกที่ผมแนะนำเลยนะฮะคือลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น โอ เดโม ซี Marksman นะสาเหตุที่ทำไมถึงต้องติดตั้งนะฮะด้วยความที่มันเป็นการยิงที่ไม่ได้เป็นการบุกจ๋านะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนที่ลดลงไปเนี่ยถือว่าดีงามมากๆนะโดยเฉพาะแรงดีดแนวนอนที่ลดลงไปเยอะมากทำให้ตัวปืนเนี่ยส่ายน้อยลงนั่นเองนะฮะระยะ damage ก็เพิ่มขึ้นมาถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแต่ว่าบอกตรงว่านั่นก็ยังไม่เพียงพอนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วระยะ damage ถามว่าส่งผลเรามากไหมมันก็ส่งผลนะเรียกว่าช่วยนิดนึงละกันแต่ว่าเราไม่จะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้แล้วนะฮะต่อไปคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมการที่เราเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาเนี่ยมันจะทำให้กระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองนะมันจะทำให้การยิงระยะไกลของเราเนี่ยกระจุกกระสุนกันมากขึ้นนั่นเองและนั่นก็จะทำให้เราสามารถสังหารศัตรูได้ง่ายขึ้นนะฮะข้อเสียคือเร็วเวลาเล็งยิงจะเพิ่มขึ้นนะครับความเร็วเคลื่อนที่ก็จะลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งก็จะลดลงไปซึ่งความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยผมจะไม่อธิบายนะครับผมส่วนความเร็วเคลื่อนที่ด้วยความที่เราเป็นสายที่ผมไม่อยากเรียกตรงๆว่าสายแคมป์มันมันไม่ใช่แคมป์ขนาดนั้นนะมันเอาไปบุกได้นะครับผมผมขอเรียกว่าสายที่แบบไม่ได้บุกจ๋าละกันนะแต่ว่าเป็นสายที่บุกก็ได้หรือว่าอยู่ระยะกลางก็ได้นะครับเพราะ เอส เอ็ม จี เนี่ยถ้าเรียกแคมป์มันก็ดูแปลกๆใช่ไหมว่างั้นผมขอเรียกมันว่าแบบสายบุกคุมง่ายละกันนะครับผมโอเคนะครับส่วนเลเวลเล็งที่เพิ่มมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะส่งผลเนาะแต่ว่าด้วยความที่เป็นตัวปืน เอส เอ็ม จี นะครับมันจะซูมไวกว่าปกติอยู่แล้วเพราะงั้นมันก็เลยดูแบบไม่ได้ส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปครับถ้าจากลำกล้องปืนนะครับ จะเป็นในส่วนของปากกระบอก mono นะครับผมสาเหตุที่ติดตั้งที่เก็บเสียงเพราะว่าตัวปืน QXR นะครับผม damage มันเนี่ยน้อยมากนะครับผมปัจจุบันเนี่ยการให้เราติดที่เก็บเสียงที่แบบดีที่สุดไปเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะพลาดจังหวะไปหนึ่งจังหวะในการหาเสียงของตัวปืนเราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ศัตรูค่อยเขวเรื่องเสียงของเราได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับอีกทางเพิ่มระยะ damage อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็จะทำให้ damage ของเราเนี่ยคงเดิมในระยะที่ไกลมากขึ้นอีกนิดนึงนั่นเองนะข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมมันจะลดลงไประยะเวลาเล็งยิงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่เรามีของแต่งที่จะมาช่วยเสริมในเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะและของแต่งชิ้นนั้นนะครับผมถัดจากปากกระบอกนะคือเลเซอร์นั่นเองนะครับผมเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดี เอ็ม ซี Laser Tactical นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้กลับคืนมานั่นเองนะครับผมโดยข้อเสียเนี่ยมันจะมีแค่เลเซอร์ช่วยเล็งใช่ไหมแต่ว่าผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจมันเพราะว่าเลเซอร์จะเปิดเฉพาะตอนเราซูมยิงและตอนเราซูมยิงก็คือจังหวะที่เราฆ่าศัตรูนั่นเองนะครับผมโอเคนะถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์นะครับจะเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนั่นเองนะครับใต้ลำกล้องนะครับผมผมแนะนำเป็น Strike Force Grip เพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้ตัวปืนเราเนี่ยคุมง่ายขึ้นแล้วก็กระสุนกระจุกกันมากขึ้นทำให้การยิงระยะกลางของเรานะครับผมเป็นไปด้วยความ smooth และง่ายขึ้นนั่นเองข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งก็ลดลงไปนะแต่ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งผมบอกแล้วนะครับว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเนาะส่วนความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ส่งผลนะครับผมเพียงแค่ว่ารูปแบบการเล่นเราเนี่ยมันไม่ใช่บุกจ๋าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความเร็วเคลื่อนที่ที่ลดลงไปเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเลยนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ grip หลังนะครับผมผมแนะนำเป็น Granulated Grip Tape เพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้เยอะขึ้นมาอีกนั่นเองนะผมทำให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มมันมากมากๆเลยนะครับผมโดยข้อเสียคือความเร็วขึ้นที่ขณะเล็งนะครับผมมันจะลดลงไปนะแต่ผมบอกแล้วนะครับว่ามันไม่ส่งผลอะไรเนาะโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือ ห้า ชิ้นสำหรับ QXR สายบุกคุมง่ายนะครับผมต่อไปก็ไปดูในส่วนการสาธิตปืนกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะโอเคนะครับผมเรามาดูในเรื่องของอาแรงดีดกันก่อนดีกว่านะครับ จะเห็นได้ว่าแรงดีดนะผมในเรื่องของอาตัวกระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนะครับผมนี่นะครับผมเพียงแค่ชุดแรกเนี่ยกระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มกันมากเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ จะ smooth มากเลยนะผมในเรื่องของการยิงนะจะเห็นได้ว่าในเรื่องของระยะเวลาแรงยิงเนี่ย ไม่ได้ช้ามากเลยนะครับผมเรียกได้ว่าดีงามในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใครที่แบบไม่ใช่เป็นสายบุกฟ้าแลบเนี่ย แบบนี้คือเจ๋งมากๆเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมระยะสิบเมตรนะ จะเห็นได้ว่า damage ยังคงเดิมอยู่นะครับผมส่วนในเรื่องของแรงดีดเนี่ยคุมได้แบบโอเคนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยจะเห็นได้ว่ากระสุนเนี่ยกระจุกกันมากเลยนะครับผมเดี๋ยวนะ นี่นะฮะเรียกได้ว่ากระจุกกันเยอะมากเลยนะครับเรียกได้ว่าระยะสิบเมตรเนี่ยเรายิงได้สบายเลยนะครับผมเห็นไหมต่อไปยี่สิบเมตรนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยแหละ <laughs> อันอันนี้อาจจะมีปัญหาหน่อยแหละเพราะว่าถึงว่า อาร์ เอส เอ็ม จี เนี่ยเราบิวแบบนี้มาให้ยิงไกลได้ก็จริงนะครับแต่ว่า เอส เอ็ม จี ไม่ได้เกิดมาเพื่อยิงไกลนะครับผมนี่นะฮะ <laughs> อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อยิงไกลเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นในระยะยี่สิบเมตรเนี่ยเลยไม่ค่อยเป็นถิ่นของมันเท่าไหร่นะครับผมเห็นไหม damage ก็ลดลงเยอะด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าระยะประมาณแบบ สิบกว่าเมตรนะครับผมเนี่ยแต่ไม่ถึงยี่สิบเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคอยู่นะ นี่นะครับผม โอเคนะครับก็จะเห็นได้ว่าการแต่งแบบนี้เนี่ยแรงดีดแนวตั้งค่อนข้างจะโอเคความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็โอเคนะกระสุนเกาะกลุ่มมันแบบน่าพึงพอใจมากนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอาการซูมยิงก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ช้ามากเลยนะครับเรียกได้ว่ามันโอเคอยู่เลยนะครับผม อ่าดีงามมากๆเลยนะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะเป็น gameplay เล็กๆน้อยๆนะครับผมจะได้มาให้รับชมกันนะฮะว่าพอไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมโอเคนะก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะฮะโอเคนะครับผมตะกี้ผมพลาดไปนิดนึงนะครับ แอบไปดูแบบมือถือมานะครับผมก็เห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ยคุมได้ง่ายมากเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแรงเดี่ยวตั้งเนี่ยแทบไม่เพิ่มเลยนะผมถ้าสมมติท่านผู้ชมยิง นะครับ โอ้โหเนี่ยครับผม easy มากจะเห็นได้ว่าเรื่องเวลาเล็งยิงเนี่ยไม่ได้สปอตอะไรมากเลยนะครับผม นี่นะโอ้โห easy มากเลยนะครับ เอ้ยเอ้ย อืม โอเคครับผมโอ้โหตายนะจะเห็นได้ว่าการยิงของรูปแบบนี้เนี่ยจะ smooth กว่าเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าอ่าข้อแตกต่างนะครับผมคือมันจะไม่บุกฟ้าแลบคือมันจะแบบ อ่าอุ้ย โอ้ชิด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  จะเห็นได้ว่าข้อเสียของแบบนี้เนี่ย คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าไงมันจะเป็นสายเรื่อยๆอ่าจะเป็นสายเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยิงง่ายมากเลยนะครับ easy easy เลยนะ โอ้ย อืมโดนแย่งนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมโอเคนะครับผมก็จบไปทั้งสองแบบแล้วนะฮะ ระหว่างอ่าขออภัยนะฮะระหว่างบุกคุมง่ายนะครับกับ บุกฟ้าแลบนะครับผมอ่าอันนี้ท่านผู้ชมจะต้องเลือกนะครับว่าชื่นชอบแบบไหนนะฮะก็ถ้าพูดจริงๆอ่ะสายบุกคุมง่ายมันก็ แคมป์ได้นะครับผมเอาไปแคมป์ได้แล้วก็สามารถบุกได้ไปในตัวนะฮะแต่ว่าการแคมป์ของ เอส เอ็ม จี นะผมแทบจะทุกกระบอกเลยนะมันจะเป็นแคมป์ระยะกลางนะผมอย่าอย่าอยู่ไกลเด็ดขาดนะฮะอย่าฝืนธรรมชาติมันเด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นเนี่ยประสิทธิภาพของตัวปืนมันลดลงเยอะมากเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนคลิปนี้ก็คงจบลงเป็นที่เท่านี้แล้วนะครับผมขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมก็จะจากกันไปนะครับผมฝากบนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ้าวขออภัยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับและที่สำคัญคือที่อยากจะสนับสนุนช่องให้เดินหน้าต่อไปด้วยกันได้ก็อย่าลืมนะครับผมสมัครสมาชิกรายเดือนเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมผมจะขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายนะครับ Adios